อ๋อแสดงว่าเทศกาลแข่งม้านี่ ตอน autumn นี่ไม่ใช่ winter ต้นไม้นี้นี่ตัดได้ด้วยนะ แต่จะตัดทำไม มีอะไรขึ้นนี่ มาอีกแล้ว มีใครชอบหัวหอมมั่งไหมนะ เอาไปให้ เฮ้ย ไม่น่ามี เฮ้ย ทำไมไม่มีเชอร์รี่อ่ะ เชอร์รี่หมดแล้วเหรอ นี่เหลือหนึ่งวัน ไอแลนด์ เดี๋ยวเด้อ ต้องไป วันนี้ต้องไปจีบเชอร์รี่กับอาควา เก้าโมงกว่าแล้ว แบนดอนไปยัง แบนดอน ไม่มีใครให้สูตรอาหารเพิ่มเลยนอกจากเชอร์รี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้มีไหม ไม่มี โอเค เราจะไปหาพราม มาซื้ออีกดีกว่าหัวหอม ใช้คุ้มมาก เฮ้ย ยังไม่ได้ไปหาน้อง ไก่นี่หว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปขุดเหมืองสักหน่อย ดังนั้นเราจะซื้อ stamina ไปด้วย มีคาเฟอีนกับ stamina จะต้องอันนี้ มันจะเพิ่ม stamina ให้หน่อย พันเดียว สองอันก็พอ โอเค เราจะไป เราจะไปที่เหมืองกัน โอเค มาแล้ว วัตถุประสงค์ของเราวันนี้คือ เราจะต้องหาโกให้เจอ แต่ก่อนจะหาโกให้เจอต้องหาบันไดให้เจอก่อน นี่ ไปเลย บันไดอยู่ไหน ว้าว อัปเกรดได้แล้ว โอ้โห ตรงนี้ โอเค เราจะอยู่ที่ชั้นนี้ละกัน เราจะขุดแร่เลย มันน่าจะต้องได้ทองแล้วแหละ เฮ้ย กดผิด หรือยังไม่ได้นะ ทอง อันนี้ โอ้ย น้องกะปิไม่ไหวแล้ว สงสัยจะต้องลึกกว่านี้อ่ะ ถึงจะได้ทอง มันไว้ครั้งหน้าละกัน ครั้งนี้ ครั้งนี้เอาไปขายแทน ไม่ได้อัพทีเดียวถึงทองไปเลย แต่พอ เดี๋ยวน้องเป็นลมก่อน เก็บหมดยัง โอเค ได้ นี่แต่ว่าเราก็จะมาเพิ่มพลังให้น้องได้ ไปกะปิ แช่น้ำพุร้อนแป๊บหนึ่ง นี่ แล้วค่าของพลังงานก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราแช่น้ำพุร้อน ให้น้องพักผ่อนหน่อย โอเคพ่อ วันนี้น่าจะขายไม่ทันแล้ว โอเค นี่มีตังห้าพันหกแล้ว ขาย ลงไป โอเค อืม ถ้าเรามีเงินถึง ห้าพัน จี หรือเปล่านะ แล้วเขาจะมาขาย แจกันให้กับเรา ซื้อดีไหมนะ ซื้อสิ ตั้ง ห้าพัน แน่ แต่ก็เอาไว้วางแจกันในบ้าน ซึ่งถ้าเราตั้งนี่นี่นี่ เราจะได้แจกันอันนี้มา ซึ่งถ้าเราเอาดอกไม้มาใส่อ่ะ น่าจะเป็นดอกไม้ของแต่ละฤดูกาลด้วยมั้ง มันจะเพิ่มค่าบางอย่างให้กับเรา แต่จะไม่ได้ว่าค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเอา มูนดอปมาใส่ละกัน เพราะตอนฤดูนี้มีเป็นมูนดอป โอ้ มาแล้ว อันนี้อะไร มะเขือเทศ ใช้เวลากี่วันเนี่ย ประมาณ แปดเก้า วัน วันนี้มินไม่อยู่ มาช่วยลดหน่อย เอ้ยเหมือนเราลืมคุยกับไก่ไป ไปวันหนึ่งไหมนะ พอดี เหมือนเราลืมเลย เอ้ยเลยไม่มีไข่เลยอ่ะ ลืม เอ๊ะ อย่าบอกนะอาหารหมด ว้ายตายแล้ว ขอโทษ อาหารหมด ต้องไปซื้อ จริงๆเราเอาข้าวโพดมา ทำอาหารตรงนี้ได้นะ เนี่ย ใส่ข้าวโพดเข้าไป แต่ตอนนี้เราไม่มีข้าวโพดแหละ ต้องรอฤดูใบไม้ผลิ อึ๊บ เอ๊ะ หรือฤดูนี้ ฤดูนี้สิ แต่ข้าวโพดยังไม่มา เดี๋ยวไปซื้อข้าวโพดกับมะเขือเทศเพิ่มดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอ สวัสดีกะปิ กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ ถามว่ากำลังทำอะไรเหรอ Botanical ดอกไม้พันธุ์ใหม่เหรอ อืม เจอดอกไม้อันใหม่ โบทานี่ รูหัวใจเจนนิเฟอร์กลายเป็นสีม่วงแล้ว โอ้มีตังค์อยู่ห้าร้อยเอง เอ๊ะ เหลือตังค์ร้อยห้าสิบสองบาท มัวแต่ไปซื้อแจกันไงเลยตังค์หมด อึ๊บ ปิดหรือยังเนี่ย ยัง ซื้อให้หมดเลย โอเค มีตังค์มาพันห้าแล้ว นี่เอาดอกไม้ใส่แจกันไว้ จะได้สวยๆ ช่วยกันรดน้ำหน่อยเด็กๆ เราช่วยรดนิดนึง เมื่อไหร่ข้าวโพดจะโตอ่ะ เอ้ย ลืม เย้ย ไม่ได้จะเรียก สวัสดีคนตัวตุน นี่แน่ โอ้ย นี่ โอ้ย อ่ะ ปลูกเพิ่ม เอ๊ะ โห เรามีหัวหอมหกเลยเหรอ เก็บไปก่อน ทำไมวันนี้ได้ตังค์นิดเดียวเอง คุณคนแคะ ช่วยลดหน่อย วันนี้ต้องไปซื้อของซะหน่อยและ ในกระเป๋าไม่เหลืออะไรเลย ปึ๊บ เก็บของก่อน มะเขือเทศโตอีกแล้ว อุ๊ยเร็วอยู่นะ พอโตขึ้นก็ พอเก็บได้แล้วก็สองวันเองปะ สิบเอ็ด สามวัน สามวันก็เก็บได้แล้ว สวัสดี เจ้ากุ๊กไก่ โอเค เอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อของเพื่อไปจีบคนแคะ อีกสองคนเนาะ เราอุ๊ย เราว่าจะเน้นปลูกผลผลิตให้ได้เยอะๆ ซื้อข้าวปั้นนี่แหละง่ายสุดแหละ ก้าวไปเลย เฉพาะมิ้นท์ไม่ค่อยให้ช็อกโกแลต แต่คนอื่นให้ข้าวปั้นไป หวัดดี เอาไป อ่ะ ช่วยยัง มาช่วยรดน้ำหน่อย ยังอีก ยังอีก โอเค วันนี้วันที่สิบห้า เดี๋ยวเราจะลองไปกลางเมืองกัน ไปหาคุณแวนดูสิ เดือนนี้เขามีอะไรมาขาย Pet Shop มีอะไรโต ไม่มีเลย ทำมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ มีอยู่หก อู้ ไข่เต็มเลย โตหมดแล้วลูกไก่ จะได้หัวใจเยอะๆ ฝากพัมเก็บไข่ไป ชอปเปอร์ อยู่นู่น นี่ ทำไรอ่ะ โอเค เราเคลียร์ภารกิจประจำวันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองไปดูซิ คุณแวนมีขายอะไร ใครอ่ะ อ๋อ โอ๊ย นี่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  ไหนวะ ไหนอ่ะ เขามากี่โมงอ่ะ ไหนวะ เงินมาแล้ว มาตอนเที่ยงเหรอ ปาร์ตี้ โอ้ อ๋อนี่ไง บิสกิต ซื้อเลย อันนึง เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยง แสดงว่าเดือน เดือนนี้เป็นเพนกวินเหรอ โอ้โห ราคาสามหมื่น บาย ไว้รอรวยๆนะจะมาซื้อ เอาบิสกิตไปให้มา ชอปเปอร์ นี่ดูสิเรามีอะไรมาให้แหละ เฮ้ยชอปเปอร์ กินนี่ไหม โอ้น้องชอบ โอเค วันนี้พอแค่นี้แหละ น้องกะปิขอลาไปก่อน ไปแล้วจ้า อึ๊บ
ถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวของน้องกะปิต่อไป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย